เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางเกม ROV ก็ได้เพิ่มเสียงพากย์ไทยของ 8 ตัวละครเหล่านี้เข้ามา และผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะสงสัยว่าตัวละครเหล่านี้ใครคือผู้ให้เสียงพากย์ไทย และพวกเขาเคยมีผลงานอะไรมาบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปชมกันเลย โดยตัวละครตัวแรกอย่าง
วอลไฮ
ก็ได้ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณเอิร์ธสรวิทย์
สู้อย่างชาญฉลาด มึนละสิ
หรือที่เราคุ้นเคยกันในนามเอิร์ธธนุดัน และผลงานที่ผ่านมาของเขานั้นก็มี เนทจากเรื่อง Spider-Man No Way Home Spider-Man Far From Home และ Spider-Man Homecoming
เออเออเออ ผมกำลังดูหนังโป๊
และตัวละครอย่างไมกี้จากเรื่อง Tokyo Revengers
นี่เคนจิน พอดีโดรายากิหมดแล้วนะ
ตัวละครที่ 2
วูคง
ให้เสียงพากย์โดยทอย ศิวพันธ์
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย ไปนอนซะ
สำหรับผลงานของพี่ทอยเชื่อว่าหลายๆ คนที่เป็นแฟนอนิเมะก็คงจะคุ้นเคยกันดีอย่างทานากะจากเรื่องไฮคิว
แย่แล้วตื่นสายซะงั้น ไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปทีไรก็ไปสาย ไปโรงเรียนเหมือนจะตายทำไม่สบายหาคุณคิโยโกะ <laughs> ล้อเล่นน่ะ
และชิกิจากเรื่องเอเดนเซโร่
ฉันตัดสินใจแล้ว ว่าฉันจะมีเพื่อนในจักรวาลนี้ให้ได้100 คน งั้นเหรอ เธอเป็นมนุษย์เหรอ ฉันเป็นมนุษย์คนเดียวที่นี่
ตัวละครที่ 3 อย่าง
ซูก้า
ให้เสียงภาษาไทยโดยก๊อฟธนกิจ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้ กระโดด
ผมเชื่อว่าสำหรับผลงานของพี่ก๊อฟนั้น หลายๆ คนจะต้องคุ้นหูกันอย่างแน่นอนอย่างเพลงแทนบ่อยที่มีท่อนฮิตทั่วโซเชียลอยู่ช่วงหนึ่ง
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคือสมุยขชิมตรัดขเมวสำตริวขบนวนขบรุงจุงขเมวสบรุงขจุงขพระงำ
ตัวละครที่ 4 และตัวละครที่ 5 อย่าง
แกร็ก คริกแนก
ให้เสียงภาษาไทยโดยพี่ปิ๊งพัตเตชิน
ช้อนส้อมไม่ต้องแร็กไม่เคยเคี้ยว แร็กกินหมดทุกอย่าง
ผลงานที่ผ่านมาบอกเลยว่า คงไม่มีใครไม่รู้จักตัวละครอย่างโดฟามิงโกจากเรื่องวันพีซ
<laughs> ไงล่ะลอ เริ่มเหนื่อยแล้วเหรอ <laughs>
ถ้าเป็นแฟนสายโทคุซัตสึก็คงจะคุ้นเคยกับเสียงพี่แกจาก Mask Rider Zi-O ที่พี่แกรับบทเป็นโทคิวะโซโกะหรือ Mask Rider Zi-O
แปลงร่าง
ตัวละครที่ 6 ให้เสียงโดยพี่เนะ
คริกซี่
ณัชยา
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย นี่คืออาณาเขตของฉัน
ผลงานที่ผ่านมาอย่างมาโคโมะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร
จะต้องทำได้แน่ ก็ฉันดูมาตลอดนี่
มาถึงตัวละครที่ 7 และ 8 กันนะครับ
ฟลอเรนติโน ฮายาเตะ
โดยตัวละครนี้ก็ได้ให้เสียงพากย์ไทยโดย พี่แบงค์รุจิยะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้ โปรยปรายดังสายฝน
ผลงานที่ผ่านมาอย่างซีรีส์ขบวนการ 5 สีอย่าง ขบวนการอัศวินไดโนเสาร์รีโซเจอร์ ที่พี่เขาได้ให้เสียงพากย์เป็นโคริวโซเรส
ลุยกันเลย อัศวินแห่งความกล้า ริวโซเรส
และตัวละครขวัญใจวัยรุ่นอย่างดราเคนจากเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์
อ๋อ ในที่แบบนี้ อย่ามาเรียกชื่อเล่นจะได้มะ